บทบาทผู้ใหญ่ในการจัดกิจกรรมชีวิตประจำวันสำหรับเด็กอายุ 0-3 ปี ทุกท่านได้ทราบแล้วว่ากิจกรรมชีวิตประจำวันของเด็กอายุต่ำกว่า 3 ปี มีอะไรบ้างจากบทเรียนที่ผ่านมาใช่ไหมคะ กิจกรรมชีวิตประจำวันของเด็กอายุต่ำกว่า 3 ปี ดูเหมือนง่ายๆ ไม่มีความสำคัญเท่าไหร่นัก แต่จริงๆแล้วเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญมากสำหรับเด็กนะคะ เพราะจะเป็นการปลูกฝังให้เด็กได้เรียนรู้วิถีชีวิตประจำวันของตนเอง รู้จักการวางแผน รู้จักการแก้ปัญหา และรู้จักการทำงานให้สำเร็จได้ด้วยตนเอง เพื่อให้เกิดความตระหนักและเห็นคุณค่าของตน ดังนั้นผู้ใหญ่ควรมีบทบาทที่จะส่งเสริมพัฒนาการของเด็กดังนี้นะคะ 1. การเตรียมการสิ่งแวดล้อมภายในภายนอกห้องเรียน ให้มีสื่ออุปกรณ์ที่เพียงพอเหมาะสมกับบริบทชุมชนที่เด็กอาศัยอยู่ทุกกลุ่มกิจกรรมนะคะ 2. ผู้ใหญ่ต้องเชิญชวนเด็กให้มาทำกิจกรรม และต้องสาธิตขั้นตอนในการทำกิจกรรมให้เด็กเห็นชัดเจน ตั้งแต่เริ่มต้นการทำกิจกรรมหรือทำงาน จนกระทั่งเสร็จกิจกรรม ระหว่างที่สาธิตกิจกรรม ไม่ควรพูดประกอบการจัดกิจกรรม แต่จะพูดเฉพาะคำสำคัญ ชี้ชวนให้เด็กเห็นจุดที่น่าสนใจ เป็นภาษาประกอบกิจกรรม เช่น ตัวอย่างวิดีโอกิจกรรมการจัดดอกไม้นะคะ จะเป็นกิจกรรมที่ใช้เวลานาน แต่เป็นกิจกรรมที่แสดงให้ท่านเห็นว่าเด็กมีความสามารถในการทำกิจกรรมเป็นขั้นเป็นตอนได้หลายขั้นตอน เด็กสนใจจดจ่อ ครูให้ภาษาเฉพาะจุดที่น่าสนใจ เช่น รายชื่ออุปกรณ์ ชื่อดอกไม้ เทน้ำ ปริมาณน้ำในแจกัน หยดน้ำ เช็ดน้ำให้แห้ง เป็นต้น เด็กสามารถเรียนรู้ภาษาได้ทั้งคำนาม คำกริยา และประโยคที่สมบูรณ์ ซึ่งเด็กในวัยนี้สามารถที่จะเรียนรู้ภาษาได้อย่างง่ายดาย เพราะเป็นช่วงการเรียนรู้วัยด้านภาษาเป็นต้นนะคะ เช่น จากคลิปตัวอย่างการจัดกิจกรรมการเก็บใบไม้ เด็กต้องใช้เวลาในการเดินไปหยิบใบไม้ การยกตะกร้า การเทใบไม้ ผู้ใหญ่ต้องใจเย็นและรอคอยเด็ก เพราะเด็กไม่ใช่ผู้ใหญ่ที่ย่อส่วนค่ะ ตามธรรมชาติแล้วเด็กๆจะไม่รู้จักขอบเขตในการทำกิจกรรม หรือการใช้อุปกรณ์ในชีวิตประจำวันมากเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นผู้ใหญ่ บทบาทผู้ใหญ่ควรจะเป็นผู้ชี้ชวนให้เด็กรู้ว่า อุปกรณ์แต่ละชนิดมีข้อกำหนดในการใช้ กล่าวคือใช้เมื่อไหร่ ใช้อย่างไร ใช้แล้วเก็บที่ไหน เช่น ไม้กวาด ก็เอาไว้สำหรับกวาดพื้น ไม่ใช่เอามาถูพื้น ผ้าเช็ดมือเอาไว้สำหรับเช็ดมือ ไม่ใช่เอามาเช็ดพื้น เป็นต้น นี่คือการชี้ชวนให้เด็กรู้ว่าอุปกรณ์แต่ละชนิดมีข้อกำหนดในการใช้อย่างไรเมื่อไหร่ ใช้แล้วเก็บที่ไหน เป็นต้น และสุดท้ายบทบาทผู้ใหญ่ในการจัดประสบการณ์สำหรับเด็ก กิจกรรมชีวิตประจำวัน ในสถานพัฒนาเด็กหรือโรงเรียนนะคะ ผู้ใหญ่ก็คือคุณครูหรือผู้ดูแลเด็ก จะต้องวางแผนในการจัดกิจกรรมให้กับเด็ก โดยท่านควรที่จะจัดทำแผนการนำเสนอกิจกรรม การจัดประสบการณ์ ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้นะคะ การจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ สรุปการเรียนรู้จากตัวอย่างการนำเสนอกิจกรรม ชีวิตประจำวันของแต่ละกลุ่มกิจกรรมทั้ง 5 กลุ่มกิจกรรมนะคะ ทุกท่านที่เข้ามาเรียนในรายวิชานี้ ในเนื้อหาบทที่ 5 การนำเสนอการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การจัดประสบการณ์แบบบูรณาการตามแนวคิด Montessori สำหรับเด็กอายุ 0-3 ปี แล้วขอให้ท่านไปออกแบบการจัดประสบการณ์ อย่างน้อย กลุ่มกิจกรรมละ 1 แผนการจัดประสบการณ์ ตามรูปแบบตัวอย่างของการทำแผนการจัดกิจกรรม แล้วขอให้ท่านทดลองการจัดประสบการณ์จริงนะคะ นอกจากนี้แล้ว ท่านยังสามารถศึกษาการเขียนแผนการจัดประสบการณ์ได้เพิ่มเติม จากเอกสารในบทเรียน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับวิทยากรได้ตามที่อยู่ในหลักสูตรรายวิชานี้นะคะ ขอให้ทุกท่านสนุกกับการออกแบบการจัดกิจกรรม และการทดลองการจัดประสบการณ์สำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 3 ปี ในบริบทของท่านต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ